สระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย เสียงยาวเสียงสั้นต่างกัน 32 ตัวต้องจำไว้ให้ดี มามาสิมาท่องสระพร้อมกัน อะ อา อิ อี อือ อือ อู อู นะดูนาคำ เอะ เอ แอ แอ โอ โอ ต้องจำ อ อ เออ เออ เอีย เอีย ฤ รือ เอือ เอื้อ อัว อัว ลึ ลือ อำ ไอ ไอ เอา สระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่มีความสำคัญมากๆกับเด็กไทยนะคะ ช่วงนี้เราจะยังอยู่ในช่วงของสระแปลงร่าง แล้วก็สระหายตัวได้ค่ะนักเรียน ชั่วโมงที่แล้วเรียนเรื่องสระอัวใช่ไหมมันหายตัวได้ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนสระแปลงร่างกันค่ะ มันคือสระอะค่ะนักเรียน ปกติสระอะเนี่ยเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น แต่ถ้ามันมีตัวสะกดนะคะนักเรียน สระอะจะแปลงร่างได้ค่ะ แปลงเป็นไม้หันอากาศ แล้วก็ลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น วันนี้พี่นางฟ้าจะพานักเรียนไปเรียนรู้นะคะ เรื่องสระอะนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าเรียนรู้เรื่องสระอะได้ดีแล้ว นักเรียนก็จะรู้จักคำที่ผสมสระอะที่ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพบกับพี่นางฟ้ากันเลยค่ะ ไปค่ะ
เมืองนิทานสระมหัศจรรย์ สระแปลงร่าง สระหายตัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองนิทานของพี่นางฟ้า มีนิทานมากมายให้น้องๆได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน แต่ ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ น้องๆต้องจดจำคำศัพท์ วิธีการอ่านและการเขียนให้ถูกต้องด้วย เพราะในช่วงท้าย พี่นางฟ้าจะมีคำถามมาถามน้องๆด้วยค่ะ ซึ่งถ้าตอบถูก พี่นางฟ้ามีรางวัลให้ด้วยนะคะ น้องๆพร้อมที่จะฟังนิทานของพี่นางฟ้าหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เรื่องที่หนึ่งสระอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ตัวอย่างคำสระอะ จออะจะ มออะมะ ปออะปะ กอรออะกระ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ ผออะกอผัก ถออะงอถัง รออะงอรัง ขออะนอขัน ฟออะนอฟัน เรามาฟังนิทานสระอะกันนะคะ นิทานสระอะ ของขวัญวันเกิด วันเกิดปีนี้ แม่มีของขวัญ มาให้หนูจัน กังหันสวยดี ระฆังเสียงหวาน กังวานก็มี เพื่อนมาเร็วรี่ ขอตีเสียงดัง มีของอีกอัน กล่องนั้นใหญ่จัง วางอย่างระวัง พี่ตั้งหลังตู้ เพื่อนเพื่อนก็ทัก ว่าชักอยากรู้ หนูจันเปิดดู อู้ฮูตุ๊กตา เป็นหมีน่ารัก ลายปักสีฟ้า แสนสุขนักหนา เพื่อนมาอวยพร มาทบทวนความรู้เรื่องสระอะกันอีกครั้งนะคะ น้องๆสังเกตเห็นสระอะที่แปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ จากนิทานเรื่องของขวัญวันเกิดบ้างหรือเปล่าคะ จำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัน วออะนอวัน ขวัญ ขอวออะยอขวัญ จัน จออะนอจัน กัง กออะงอกัง หัน หออะนอหัน คัง คออะงอคัง ดัง ดออะงอดัง อัน ออะนออัน นั้น นออะนอนันไม้โทนั้น จัง จออะงอจัง วัง วออะงอวัง ตั้ง ตออะงอตังไม่โทตั้ง หลัง หอลออะงอหลัง ทัก ทออะกอทัก ชัก ชออะกอชัก รัก รออะกอรัก ปัก ปออะกอปัก นัก นออะกอนัก มีใครจำได้ทั้งหมดบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ตอนนี้ได้เวลาตอบคำถามของพี่นางฟ้าแล้วล่ะค่ะ ข้อ 1 รูปในข้อใดเป็นรูปสระอะ ก ขอ คอ เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 2 สระอะ เป็นสระเสียงใด ก สระเสียงสั้น ขอ สระเสียงยาว คอ สระเสียงสูง เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 3 สระอะ เขียนไว้ส่วนใดของพยัญชนะ ก ข้างหน้า ขอ ข้างบน คอ ข้างหลัง เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อคอควาย ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 4 เมื่อสระอะมีตัวสะกด จะแปลงร่างเป็นรูปใด ก ไม้ไต่คูขอ ไม้หันอากาศ คอ ไม้ตรี เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อขอไข่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 5 คำในข้อใดมีคำที่เป็นสระอะแปลงร่าง ก กระต่าย ขอ ทะเล คอ ตะวัน เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อคอควาย ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง สรุปคะแนนสิคะ ใครได้ดาวครบ5ดวงบ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ซึ่งรางวัลที่พี่นางฟ้าจะให้ก็คือ แตนแตนแตน กังหันแสนสวยค่ะ ก่อนจากกันไป เรามาทบทวนความรู้ด้วยเพลงสระอะแปลงร่างกันนะคะ ฉันคือสระอะ ฉันคือสระอะ สระอะอยู่หลังพยัญชนะ สระอะอยู่หลังพยัญชนะ ออกเสียงว่าอะอะอะ กะจะปะ กะจะปะ สระอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะเมื่อมีตัวสะกด ฉันจะแปลงร่าง เป็นไม้หันอากาศ รักประจับก็มีตัวสะกด รักประจับก็มีตัวสะกด ฉันจึงแปลงร่าง เป็นไม้หันอากาศ ฉันคือสระอะ ฉันคือสระอะ สระอะอยู่หลังพยัญชนะ สระอะอยู่หลังพยัญชนะ ออกเสียงว่าอะอะอะ กะจะปะ กะจะปะ สระอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะเมื่อมีตัวสะกด ฉันจะแปลงร่าง เป็นไม้หันอากาศ รักประจับก็มีตัวสะกด รักประจับก็มีตัวสะกด ฉันจึงแปลงร่าง เป็นไม้หันอากาศ สนุกกันไหมคะ อย่าลืมไปหัดร้องกันให้ขึ้นใจ แล้วพบกับพี่นางฟ้าได้ใหม่ ในนิทานสระมหัศจรรย์ สระแปลงร่าง สระหายตัวเรื่องต่อไปนะคะ
สระอะง่ายๆไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะนักเรียน พี่นางฟ้าอธิบายแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยนะคะ มีความรู้สึกว่านักเรียนหลายคนทำแบบฝึกหัดได้ถูกทุกข้อเลยนะคะปรบมือให้เลยเก่งมากนะคะ หลังจากที่เรียนเสร็จนะคะ เวลาที่เหลือเราก็จะทำแบบฝึกหัดกันเหมือนเดิม แล้วก็หลังจากวันนี้ไปนะคะ นักเรียนได้รู้จักสระไปหลายตัวให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับสระแต่ละตัวที่เรียนมาแล้วเนี่ยเยอะๆ นักเรียนจะได้เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน เขียนแล้วก็อ่าน แล้วก็เอาไปเลือกใช้ได้ถูกต้อง และก็เหมาะสมนะคะ วันนี้ครูแป๋วจะลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเวลาที่เหลือเรามาทำแบบฝึกหัดกัน นักเรียนเตรียมหนังสือมารอคุณครูแป๋วเลยนะคะ วันนี้ครูแป๋วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย